สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lunee channel ค่ะ วันนี้ จะมาแนะนำวิธีการมอบ ไม้ประดับมงคล ให้เป็นของขวัญนะคะ ของขวัญขึ้นบ้านใหม่หรือแสดงความยินดีเนื่องในโอกาสอะไรก็ได้ค่ะ แทนที่จะให้เป็นแจกันดอกไม้ประดิษฐ์อย่างนี้นะคะถ้าท่านที่รัก ต้นไม้จริงๆรักต้นไม้สด ที่ไม่ใช่ต้นไม้ประดิษฐ์ดอกไม้ประดิษฐ์ ก็สามารถให้เป็นมอบเป็น แจกัน ไม้มงคล ต้นไม้มงคลอันนี้ที่เอามาแนะนำเป็นว่านรวยไม่เลิกนะคะ เป็นไม้มงคล ชื่อก็เป็นมงคล แล้วเป็น ว่านที่ นิยมปลูก ประดับอาคารบ้านเรือนด้วย เป็นไม้ที่วางประดับในบ้านก็ได้ ในตัวอาคารก็ได้เขาสามารถปรับตัวได้ทั้งอยู่ในที่ร่มลำไรอยู่ในตัวอาคาร หรืออยู่นอกอาคาร มีแดดแดดจัดแดดร่มลำไรเขาก็อยู่ได้เขาปรับตัวได้ ใบของเขามีเสน่ห์มากนะคะ นุ่มๆเหมือนกำมะหยี่ รวยไม่เลิก เชื่อกันว่า ถ้าใครมีไว้ในอาคารบ้านเรือนในสวนปลูกประดับอาคารบ้านเรือน จะทำให้เรามีทรัพย์ เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เหมือนชื่อเขาค่ะว่านรวยไม่เลิก วิธีการนะคะถ้าเรา ต้องการให้ คือไม่ ไม่ต้องการที่จะยกไปแบบเป็นกระถางแบบนี้นะคะ ให้เป็นลักษณะเป็นทางการหน่อย ก็ใช้ตะกร้าหวายก็ได้ค่ะ ตะกร้าหวาย แบบนี้นะคะ เราก็ ยกว่านรวยไม่เลิกกระถางรวยไม่เลิกนะคะ เอาไว้ในวางไว้ใน ตะกร้าหวาย วางแบบนี้ได้เลยนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ยกมอบได้เลย สมมติว่าท่าน ที่รับของขวัญไปแล้วนะคะ สามารถที่จะ ยกออกไปวางที่ไหนก็ได้ ง่ายๆนะคะพอเราไปหาซื้อมาได้เนาะต้นว่านรวยไม่เลิกเนาะในกระถางเนาะ เราก็หากระถาง หาตะกร้าหวายอย่างเงี้ยค่ะ มาแล้วก็วางเลย ก็หาขนาดที่พอเหมาะพอดีก็ได้ค่ะ แล้วก็ ใบที่เขาห้อยลงมานะคะ อพอเขาได้น้ำมากจริงๆเขาไม่ชอบน้ำมากนะคะ พอได้น้ำมาก ใบเขาจะยาวแล้วก็ห้อยออกมาเราก็สามารถตัดแต่งออกได้เลยค่ะ เราตัด ตัดออกอย่างนี้นะคะ แล้วเราก็ไปตัดซอยแล้วก็วางใต้ร่มไม้ก็ได้ค่ะหรือในกระถางดิน เขาก็จะแตกต้นอ่อนออกมา ขยายพันธุ์ได้เร็วมากนะคะ ตัดแต่งให้สวยงามได้ค่ะ ใบไหนที่ ไม่สวยเราก็ใช้กรรไกรตัดออกได้เลยค่ะ เขาเป็นไม้ที่ทนพอสมควรนะคะ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ง่าย แล้วก็ไม่ชอบน้ำเท่าไหร่เพราะเขาเป็นไม้หัวเนาะ เขาไม่ค่อยชอบน้ำอย่าให้น้ำเยอะนะคะไม่งั้นเขาก็จะเน่าได้ แล้วก็เป็นไม้ที่ทน ดูแลก็ง่ายๆ เดือนหนึ่งให้น้ำครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ให้ไม่เยอะ แล้ววิธีการให้ปุ๋ยก็ให้เป็นปุ๋ยน้ำได้นะคะหรือเป็นปุ๋ยเม็ด แล้วก็โรยๆประมาณสิบ สิบเม็ดอย่างเงี้ยค่ะ ปุ๋ยเม็ดเวลาเรารดน้ำเขาก็จะค่อยๆละลายแต่รุ่นนี้จะใช้วิธี ผสมปุ๋ยน้ำเข้าเข้า ผสมกับน้ำที่จะลดเขาเพราะว่าเราไม่ค่อยได้รดน้ำบ่อย ใช้วิธีนั้นเขาจะได้ มีปุ๋ยไว้ ดูแลลำต้นเขาดูแลใบเขา ง่ายๆนะคะเพื่อนๆเป็นการให้ของขวัญที่ ถ้าผู้รับชอบต้นไม้อยู่แล้วก็จะประทับใจ มีสิ่งเล็กๆน้อยๆมาเล่าให้เพื่อนๆฟังทุกวัน ขอบพระคุณมากนะคะที่เข้ามารับชมจนจบคลิป เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อรับชมคลิปดีๆต่อๆไปของ Lunee channel ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ